สวัสดีค่ะ FC แม่มีข่าวดีมาแจ้งให้ FC ทราบนะคะ FC เห็นแมวตัวสีดำนั่นไหมคะที่ยืนข้างต้วมเตี้ยมนะที่ต้วมเตี้ยมไปจุ๊บน่ะ นั่นคือน้องเหนียวดำที่ได้หายไปจากบ้านตั้งแต่ตอนที่แม่เริ่มทำคลิปใหม่ๆอะค่ะ นะคะ นี่คือเหนียวดำและนุ่มนิ่ม เห็นไหมคะ มีอีกตัวนึงก็คือ B2 แม่ถ่ายผ่านมุ้งลวดนะคะ เพราะว่าน้องข้ามกำเหล็กดัดไปอยู่ระเบียงบ้านของเพื่อนบ้านนะคะ FC ตาลายนิดนึง อันนี้คือน้อง B2 นะคะ เขาจะมีความโครงหน้าคล้ายกันมาก <coughs> แต่ว่า B1 อ่ะ B1 ตอนนี้คือเพื่อนของแม่ขอไปเลี้ยงอะค่ะ ตัวหนึ่ง B1 ไม่ได้อยู่ที่บ้านแม่แล้วนะคะ ณ ตอนนี้ก็คือมีนุ่มนิ่ม มี B2 แล้วก็แม่เพิ่งได้เหนียวดำกลับมาในวันนี้ ซึ่งแม่ไปเจอเหนียวดำอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งห่างจากบ้านแม่ไปประมาณ100 เมตรอะค่ะ แม่เห็นน้องนั่งเล่นอยู่ริมถนนหน้าบ้านเขา แม่ก็เลยว่าเอ๊ะเหมือนเหนียวดำมากเลย แม่ก็เลยจอดรถดู และแม่ก็อันดับแรกคือแม่ดูเพศก่อน เพราะเป็นเพศผู้ เพราะว่าแมวชุดนี้ตอนที่แม่ได้มาน่ะ เขาก็อายุประมาณรุ่นเดียวกับใบเงินใบทองอะนะคะ แล้วชุดนี้4ตัวพี่น้อง จะมีเหนียวดำตัวเดียวที่เป็นตัวผู้ นุ่มนิ่มเป็นตัวเมีย B1 ตัวเมีย B2 ตัวเมีย ซึ่งเขาตัวเดียวค่ะ เหนียวดำตัวเดียว ที่ว่าเป็นตัวผู้ เห็นไหมคะ เขาเล่นกัน เขาหยอกกัน ไม่มีการตื่นเลยนะคะ แม่เพิ่งเอาเหนียวดำกลับมาสักครึ่งชั่วโมงอะค่ะ แม่ก็แบบถามเขาอะนะคะ ว่าแมวตัวเนี้ยเขาได้มาจากไหน ถามบ้านคนนั้นอะเนาะ เขาบอกว่าเขาเจอมาจากจุดไหนจุดไหน แม่ก็คาดคะเนถูกเลยค่ะว่าเหนียวดำน่ะเดินทะลุไปที่บ้านเขา ซึ่งห่างไปประมาณ100 เมตรอะค่ะ และแม่ก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้เขาฟัง ซึ่งเขาก็ดีนะคะ เขาก็ยอมคืนแมวให้กับแม่ คือถ้าไม่ใช่เหนียวดำนะคะ แมวก็ต้องตื่นที่มาถึงปุ๊บเนี่ยก็ต้องตื่นที่ก็ต้องกลัวหมาในบ้าน เพราะในบ้านก็มีหมาตั้ง 4-5 ตัว มีแมวตัวอื่นอีก แต่นี่ไม่มีการตื่นกลัวทั้งหมาทั้งแมวตัวอื่นๆเลยค่ะ เขาก็ดูปกติดูชิลๆ ดูเนี่ยค่ะ ไม่มีการฟู่ฟ้าหรือว่าแง่งใส่ตัวอื่น นะ คือเขาลักษณะอาการคือเหมือนกับว่าที่เป็นที่ที่เขาเคยอยู่ ซึ่งแบบแม่ดีใจมากที่ได้เหนียวดำกลับคืนมา แม่เริ่มทำช่องได้ไม่กี่วันนะคะ แล้วเหนียวดำก็หายไป แม่ก็เลยขอบริจาค FC ในเรื่องที่ว่าทำประตูเหล็กติดหลังบ้านนะคะ คือแบบโคตรดีใจเลยค่ะที่ได้น้องกลับคืนมาเนี่ย FC มองชัดไหมคะ แม่ถ่ายผ่าน <laughs> ไอเนี้ยค่ะ ลูกกรงเหล็กบ้านเขา น้องๆจะชอบไปนอนเล่นที่นั่น ดูอาการเขาสิคะ ไม่มีการตื่นกลัวอะไรเลย ซึ่งจะบอกว่าถ้าไม่ใช่เหนียวดำมันก็คงไม่ใช่อะเนาะ แมวมันผิดที่ผิดทางมันก็ต้องมีการตื่นกลัวเจ้าถิ่นเนาะ แต่นี่ไม่ เห็นไหมคะ นั่นน่ะ จุ๊บ จุ๊บแม่โพ จุ๊บแม่นม แม่โพก็ไม่แง่งไม่ขู่เขานะคะ แม่ก็มาแจ้งข่าวดีให้ FC ทราบนะคะ แม่ดีใจมากเลย คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะคะ FC บ๊ายบายค่ะ